สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ โจทย์แนวขาดขาดเกินเกินมาอีกแล้ว แต่คราวนี้จะเป็นโจทย์แบบความเร็ว สนุกขึ้นไปอีก ยากขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ยากหรือเปล่าไม่รู้ ก็วิธีคิดก็ยังเหมือนเดิมไม่ได้ ก็แล้วแต่นะครับ ครูก็คิดว่านักเรียนลองฝึกทำดูนะครับ เอ๊ะ อ้าว เกิดอะไรขึ้น ชึบ ชับ อ่า มาดู นักเรียนชื่อซูโม่นะครับ เดินทางจากบ้านไปโรงเรียน ไม่รู้เขาทำการทดลองอะไรนะครับ เขาก็เป็นคนแปลกๆอย่างนี้ครับ อ้าว เขาบอกว่าถ้าเขาเดินจากบ้านไปโรงเรียนด้วยความเร็ว หกสิบ เมตรต่อนาที เขาจะสายไป ห้า นาที เราก็คิดไปเลย อ้าว แบบที่หนึ่ง ที่หนึ่ง หกสิบ เมตร หกสิบ เมตร หกสิบ เมตร นี่ระยะทางนะครับ ไม่รู้กี่นาทีนะครับ ครูก็เขียนไปถึงตรงนี้ก็คือจำนวนนาทีนะครับ ครูก็คือจำนวนครั้งอ่ะ ครูอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แล้วก็จะสายไปห้านาที เอ สายไปก็คือ นะครับ สายไปก็คือยังเดินต่อไปอีกนะครับ นี่ ห้า ห้านาทีใช่ไหมครูก็ใส่ห้านาที โอ้ นี่เดินไปกี่เมตรแล้วครับ นี่ อันตรงนี้คือถึงเป้าหมาย กี่นาทีไม่ทราบ แต่ต้องบวกอีก ห้าครั้ง ห้านาที แต่ถ้าเดินทาง เจ็ดสิบห้า เมตรต่อนาทีนะครับ จะถึงก่อนเวลา สอง นาที เอาแบบที่สอง ที่สอง ครูเขียนคนละสีกันนะครับ นักเรียนจะได้ไม่งง เจ็ดสิบห้า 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 เอ กี่นาที นี่คือนาทีที่ถึงนะครับ ครูต้องการเวลาที่ถึง เพราะเวลาที่ถึงสำคัญ สำคัญมาก โอ้ เอ๊ะ เอ หายไปสอง หายไปสองก้อน ก็คือมาถึงตรงนี้ นี่ เอ แล้วเราจะแจงยังไงดีนะ คราวนี้ มีเจ็ดห้า เจ็ดห้า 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 จนถึงตรงเนี้ย แล้วก็อีกสองก้อน ใช่ไหม อืม ข้อนี้ เราจะต้องเอาไอ้จำนวนครั้งเนี่ย จำนวนครั้งเนี่ย อ่ะ เรา เราเหลืออยู่ เหลืออยู่เท่าไหร่ เหลือทางกี่เมตรนะ เออ กี่เมตรต่อที เอา หกสิบ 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 สิ่งที่เราจะต้องเอามาแจงก็คือ ไอ้ข้างบนเนี่ย แจงลงมาให้มาลงตรง เนี่ยพอดี งงไหมครับ อาจจะงงนะครับ แต่ครู ครูก็ลองคิดดูเล่นๆนะครับอ่ะ ถ้าลองดูตรงนี้มี หกสิบห้าครั้งบวกกับอีกสองครั้งก็เป็น หกเจ็ดมีเจ็ดครั้งหกสิบเจ็ดครั้ง ก็คือสี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยยี่สิบเนี่ย เราจะมาแจงคือ ไอ้สี่ร้อยยี่สิบเนี่ยเราจะมาแจงให้ที่เหลือตรงเนี้ยคนละสิบห้า สิบห้า สิบห้า ดูสิครับว่าสิบห้าได้กี่ครั้งตรงเนี้ยสิบห้ากี่ครั้ง ดีไหมเอาจากตรงเนี้ย มาให้ตรงเนี้ย ให้ตรงเนี้ย พูดเอาใหม่เอาใหม่จากตรงเนี้ยมาให้ตรงเนี้ยให้ตรงนี้ให้ตรงนี้ ให้ตรงเนี้ยจะได้เจ็ดสิบห้า พอดีเลยจากที่เหลือตรงเนี้ยมาให้ตรงเนี้ยจะได้เจ็ดสิบห้าใช่ไหม คือความระยะทางเร็วขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นสิบห้าเมตรใช่ไหม ก็เอา สี่ร้อยยี่สิบตรงเนี้ยมาให้ตรงนี้ สี่ร้อยยี่สิบ จากหกสิบเป็นเจ็ดสิบห้านี้ก็คือต้องบวกสิบห้าใช่ครับก็ดูว่าสิบห้ากี่ครั้งตรงเนี้ย อ่าก็เอาลองหาดู หกสิบบวกสิบห้าเนี่ยกี่ครั้ง ของสี่ร้อยยี่สิบเนี่ยอ่า ลองจิ้มเลขดูเล่นๆดูนะ สี่ร้อยยี่สิบ หารสิบห้า ยี่สิบแปดครั้ง ยี่สิบแปดครั้ง เลยนะครับ โอเคแล้วก็ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดนี้ก็คือ ยี่สิบแปดครั้ง ก็สรุปว่า เดี๋ยวคุณลองคิดดู เจ็ดสิบห้า คูณยี่สิบแปดครั้ง ก็จะได้เป็น เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าเนี่ยมีทั้งหมดยี่สิบแปดครั้งเจ็ดสิบห้าคูณยี่สิบแปดก็จะเป็นระยะทางนะครับ เพราะว่า เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าแบบเนี้ยทั้งหมดยี่สิบแปดครั้งใช่ไหมก็จะได้ระยะทางพอดีสิบห้าคูณยี่สิบแปดได้เท่าไหร่นะ ก็เลขหาย ตายแล้ว เครื่องคิดเลขหาย นักเรียน เจ็ดสิบห้าคูณยี่สิบแปด จะได้ระยะทาง สองพันหนึ่งร้อย แล้วนะครับ นี่คือระยะทางทั้งหมด คำตอบก็คือโรงเรียน ไกลจาก บ้าน สองพันหนึ่งร้อย ลองเราเอาหกสิบนี่คูณ ยี่สิบแปดครั้ง ดูสิครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบอ่านี่นี่ตรงจากตรงนี้ถึงนี้คือยี่สิบแปดครั้งใช่ไหมบวกอีกสองครั้ง ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า หกสิบคูณสามสิบห้าดูสิครับมันก็จะได้ ดูว่าตรงไหม หกสิบคูณสามสิบห้า ก็ได้ สองพันหนึ่งร้อย เมตรตรงนะครับ โอเค เดี๋ยวครูจะคิดอีกวิธีหนึ่งดีกว่า วิธีนี้คือครูก็คิดไปหกสิบเมตรหกสิบเมตรหกสิบเมตรไม่รู้กี่ครั้งครูก็ขีดเส้นที่ครูเป้าหมายไว้ก่อนว่าเท่านี้ครั้งเอามันเหลือ เท่าไหร่ครูก็เหลือมาห้านาทีครูก็เขียนระยะทางไป ยังไปอีกก็คือยังเดินไปอีกแล้วถ้าเจ็ดสิบห้านี่จะถึงก่อนอ่า ครูก็ไม่ทราบกี่นาทีก็เอาระยะทางที่เหลือเนี่ย แจกให้ตรงนี้คนละสิบห้า สิบห้า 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 สิบห้ามันจะได้ถึงพอดีหรือว่าถึงกี่ครั้งที่ตรงนี้ มันก็ถึงยี่สิบแปดครั้งยี่สิบแปดนาทียี่สิบแปดนาที นะครับถึงก่อนเวลา คือทั้งหมดต้องคือถึงสามสิบนาทีถึง เอ้ยยี่สิบแปดนาทียี่สิบแปดนาทีเองยี่สิบแปดนาทีถึงนะครับเอาเดี๋ยวครูทำอีกวิธีหนึ่ง ไม่รู้ว่าเข้าใจหรือเปล่านะครับ เราก็วาดวาดไป ทำไปดูนะครับ อ่า คราวนี้เราสมมุติว่า เราวาดเป็นระยะทางจากบ้านไปโรงเรียนเนี่ย นี่คือโรงเรียน บ้าน เราวาดรูปนะครับรูปจะทำให้เราคิดเลขได้นะครับ เป็นรูปเป็นการทำให้เราเข้าใจว่าซูโม่เดินต๊อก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  หกสิบเมตรต่อนาที จะสายห้านาทีก็คือยังไม่ถึง หกสิบเมตรต่อนาทีสายไปห้านาที คือยังไม่ถึงนะครับห้านาทีก็คือ ห้านาทีถึงจะถึงใช่ไหม เดินด้วยความเร็วหกสิบเมตร เดินเดินได้แค่นี้เดินถึงแค่นี้ เมื่อกี้เราใช้วิธีเหมือน เอ่อเวลาคงที่แต่ตอนนี้เรา เราใช้เป็นระยะทางดีกว่าอ่ะ นี่ก็เรียกว่าเดินไม่ถึงนะครับ ขาดอีกกี่เมตรนะครับ ขาดอีกสามร้อยเมตร ใช่ไหม ขาดคือตัวมั่วเขาเดินถึงแบบที่หนึ่งเขาเดินถึงแค่นี้ อ่า แบบที่สองถ้าเขาเดินเร็วขึ้น จะถึงก่อนเวลานะครับถึงก่อนเวลา ที่สองก็คือเดินเร็วขึ้น ฟู เลยไปแล้วครับถึงไปแล้ว ถ้าเขาเดินต่อไปอีกอ่ะ อีกสองนาที เขาก็จะมาถึงตรงนี้ใช่ไหม ตรงที่เขาเลยไปเนี่ย เขาเดินด้วยความเร็ว วงวงวงนิดนึงนะวงนิดนึง คือตรงนี้ คือเจ็ดสิบห้า เมตร ถึงก่อนเวลาตรงนี้ก็ถ้าเขาเดินไปอีกเขาจะเดินไปได้ไกลถึง เอ่อเจ็ดสองสี่ ร้อยห้าสิบเมตร โอเค เราจะใช้วิธีวิธีหนึ่งด้วย แบบที่หนึ่ง เราเทียบว่า เอ่อเราควรจะใช้แบบเทียบความเร็วนะครับก็คือ ครั้ง ครั้งที่สองเดินเร็วกว่าครั้งแรก อยู่สิบห้าเมตรใช่ไหมเจ็ดสิบห้าเป็นหกสิบก็คือสิบห้าเมตรเจ็ดสิบห้าลบหกสิบ ความเร็วต่างกัน สิบห้าเมตรต่อนาที นาทีนะครับ แล้วครั้งแรกอะ เดินได้แค่นี้ ครั้งที่สองอะ เดินจนหมดเวลาได้ถึงแค่นี้ ความห่างของระยะทางครั้งแรกครั้งที่สองอะมันต่างกันเท่าไหร่มันต่างกันตรงเนี้ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คือสามร้อยเมตรตรงนี้เราหาได้ ตรงนี้ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรที่เราหาได้ สามร้อยเมตรตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขาเดินช้าไปห้านาทีใช่ไหมก็สามร้อยเมตรอันนี้เขาเดินเร็วไปสองนาทีใช่ไหมครูก็ให้เดินต่อไปเรื่อยๆนะครับครูอยากให้เดินต่อไปเรื่อยๆครูให้จดเวลาเลยให้หมดเวลา ให้เวลาคงที่ ก็คือให้ครบเวลาเลย ครบเวลาคือคืออันที่สองนี่คือครู fix เวลาแบบแรกที่ครูแก้มันคือ fix ระยะทางว่าระยะทางคงที่ อันนี้ fix เวลาเวลาคงที่ ระยะทางก็ไปเรื่อยๆ ระยะทางต่างกันเท่าไหร่ครับต่างกัน หนึ่งร้อยห้าสิบบวกสามร้อยก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ ระยะทาง ต่าง สี่ร้อยห้าสิบเมตร สามร้อยกับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ หนึ่งนาทีต่างกันสิบห้าเมตรถ้าสี่ร้อยห้าสิบนาทีจะต่างกันกี่เมตร ก็สี่ร้อยห้าสิบหารสิบห้าใช่ครับ หารสิบห้า เท่ากับ เครื่องคิดเลขกูหายไปอีกแล้ว เท่ากับเท่าไหร่นะ สามสิบนาที สิบห้า สาม สิบห้า สาม สี่ห้านะสามสิบนาที อ่าครูได้เวลามาแล้วเวลานี้ จะไปบ่งบอกระยะทาง นะครับก็คือทั้งหมดสามสิบนาที สองคนเนี้ย ไม่ใช่สองคนถ้าเดินด้วยเวลาต่างกันสิบห้าเมตรต่อนาทีระยะทางจะต่างกันสี่ร้อยห้าสิบเมตรดังนั้นถ้า ถ้าครูอยากรู้ว่า หนึ่งนาทีนาทีหนึ่ง สิบห้าเมตรสิบห้าเมตรสิบห้า สิบห้าก็คือสิบห้ากี่ครั้งใน ในสี่ร้อยห้าสิบก็สิบห้าทั้งหมดสามสิบครั้ง สิบห้า สามสิบครั้งก็ครั้งละหนึ่งนาทีก็สามสิบนาทีเอาสามสิบนาทีนี้เราจะหาระยะทางอ่ะ ระยะทางที่เขาเดินโรงเรียนอยู่ไกลแค่ไหน ก็สามสิบ คูณกับ สามสิบนาทีใช่ คือใช้เวลาสามสิบนาที เอาสามสิบทำยังไงต่อช่วยบอกครูต่อทีสามสิบ อ่าเราย้ายไปดูนี่ ครูใช้เวลาทั้งหมดสามสิบนาที นะ คือสามสิบนาที ในการเดินทางอ่ะถ้าครูเดินหกสิบเมตรต่อนาทีแล้วก็หกสิบ ตรงนี้ต่อนะ ไม่ให้ซูโม่เดินซูโม่เดินหกสิบเมตรต่อนาที สิบเมตรต่อนาที ที่ครูจะหาระยะทางจริงๆนะ ครูคือปกติซูโม่เขาเดินต่างกันสามสิบนาที หกสิบเมตรต่อนาทีก็ คูณสามสิบ สามสิบนาทีก็ต้อง หนึ่งพันแปดร้อย เมตร หนึ่งพันแปดร้อย เมตรนี่ยังไม่ถึงนะครับยังเพิ่งได้แค่นี้ หนึ่งพันแปดร้อย เมตรบวกอีกสามร้อยเมตรที่เหลือ ก็ สองพันหนึ่งร้อย เมตร จบ ใช่ไหมครับ หรือไม่ก็เอาอันนี้ก็เจ็ดสิบห้าเมตร คูณไปเลยสามสิบนาที ก็จะในระยะทางเท่านี้ แต่โรงเรียนอยู่ตรงนี้ โรงเรียนอยู่ตรงนี้ เราก็ต้องถอยไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ก็จะได้ สองพันหนึ่งร้อย เมตร โรงเรียนคือระยะทางถึงนี้นะครับ โอเค จบนะครับ ข้อนี้ขอบคุณครับ